สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องเข้ามาแล้วสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ โอ้หน้างานจัดเต็มมากเลยทั้งป้ายแล้วก็ไฟนะครับพี่น้อง วันนี้บ้านตูมนะฮะบ้านตูมแม่นบ่ อำเภอจักราจังหวัดนครราชสีมานะ ร้านค้าเยอะแยะเลยนะพี่น้องสามารถมาตะเวนกับมาหากินเขาอยู่หน้างานก็ได้เดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นถนน ติดถนนแค่ไหนคือติดถนนเลยนะครับพี่น้องจอดรถตามไล่ทางได้แต่ว่าต้องดูความระมัดระวังครับ ต้องดูความปลอดภัยของรถและตัวท่านเองด้วยนะครับ การห้องที่จอดรถนะฮะต้องต้องดูด้วย นะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นถนนเส้นใดนะฮะแต่ว่าพี่น้อง ทางสะดวกมากๆเลยนะครับก็จอดอยู่วัดก็ได้ค่อยย่างมาเอาก็ได้พี่น้องสำบายแล้วก็ปลอดภัย นะครับ พี่น้องมื้อนี้เฮา มีงาน ใหญ่อยู่ที่ นะฮะจักราชนะครับเดี๋ยว ชื่อหมู่บ้านจำบ่ได้ พี่น้องสามารถติดตามในหน้าเพจได้เลยนะครับว่าที่ไหนบรรยากาศสดๆที่พี่น้องได้เบิ่งหน้างาน นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปข้างในนะฮะ ครับ สถานที่โอเคนะฮะพี่น้องไม่ต้มเป็นพื้นหญ้านะครับ ร้านค้าเยอะแยะ นะครับมีทุกอย่างอยากรับประทาน นะครับ หมอลำใจเกินร้อยนะครับ ตอนนี้ทีมงาน คุณพ่อคุณแม่กำลังจัดเตรียม ป้าย ไวนิลนะครับแล้วเดินเข้ามาก็สิเป็นประมาณนี้ บ่ลำบากจนเกินไปปูสาดก็ได้สะดวกอยู่ นะฮะ อืม เอา คาปูชิโน่เย็น หวานจักหน่อยเด้อพ่อ หวานมันจักหน่อย หวานมาก เติมกาแฟกัน ท่านมาแล้วมาตอนนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าอาหาร พ่อค้าแม่ค้าเตรียมไว้พร้อมเบิดทุกอย่างแล้วครับ นะฮะรับพี่น้อง เกือบพันหรือว่ามากกว่าพันเลยพี่น้องมาหลายๆพี่น้องบ่ต้องห่วงว่าสิบ่มีหม่องนั่งสิบ่มีหม่องยืนตอนนี้มายังทันนะครับ ฉากเข้ากำลังติดตั้งสีลำโพงเรียบร้อย นะครับเหลือแค่ฉากแล้วก็เวทีอ่าขั้นบันไดนะครับ